สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับในเกม One Punch Man นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดในส่วนของเรื่องอารมณ์ตัวละครกับของที่เราจะได้รับนะครับ episode 2กันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าอัพอารมณ์เสร็จแล้วมันจะได้ของดีไหม ไปครับ คอมบุนะครับ นี่ฟูเคเกา อัศวินจักรกลนะครับ เห็นไหมครับของมันจะได้เยอะขึ้นนะครับ โดย สไลด์โดนสังหารโดยโซนิก เมทัลไนท์นะครับ นี่เป็นรูปช้างตอบจนจำได้หมดแล้วมั้ง เห็นไหมครับมันจะมีของเพิ่มเข้ามาให้นะครับดีมากดีน้อยแล้วแต่ดวงด้วยนะครับอันนี้ ส่วนใหญ่อย่างนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ <laughs> รู้เลย เดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับ เราก็มารับกันต่อนะครับ รถยุติธรรมนะครับ โซนิก ด็อกเตอร์สเตนนะครับ ไหมครับได้ของดีนะครับ เดี๋ยวเราไปรอต่อนะครับ เราก็มารับกันต่อนะครับ ผู้นำกุมภาราไดแฮมเมอร์เฮด นี่สเน็กครับ นี่พี่น้องนะครับ เห็นไหมครับของมันจะได้ดีนะครับ ยิ่งถ้าแบบดวงดีมากๆก็จะเป็นชิ้นส่วน สากล SSR เลยนะครับ เอชูล่าคาบุโตะครับ เห็นไหมครับของมันดีนะครับ ครับเรามารับกันต่อนะครับ นี่น่าจะของไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตอบเลย สังเกตไม่ยากครับ แค่ตอบคำถามของจะดีขึ้นมาหน่อย เมืองแซดนะครับ ว่ายน้ำ คมบุนะครับ เห็นไหมครับของมันจะได้เพิ่มเอ็กซ์ตร้าขึ้นมานะครับก็หมดแล้วนะครับ ยังไงครับก็จะเห็นนะครับว่าอารมณ์ตัวละครมีผลต่อของที่เราได้รับนะครับ ซึ่งถ้าใครคิดว่ามันเป็นประโยชน์และได้สาระความรู้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับพี่ก็เข้ามาดูเรื่อยๆอยู่แล้วครับ ไงก็อย่าลืมติดตามกันนะครับขอบคุณครับ